ที่แรกๆคือมาส่งข่าวดีกัน<อ>ดีใจน้ำนองพนเนาะไปว่าเจ<พ>อเพ<อ>าเอยไรแต่กามีข่าวร้ายเขามาทรบซ่อนการ<อ>ทางพอะพันกันเออสียชีวิตเลยเนาะออว่าสาเหตุกับไปว่า สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ชกุลนเนาะว่าจะเป็นทางไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนําเบอร์มินีกนก้ก็มาพบพ่อกับซ่อง YouTube บางแอนสตูดิโออีกแล้วนะพี่น้องซึ่งมินี้บางแอนก็ได้เดินทางเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งหมู่บ้านกระบเอาอะไรเนาะซึ่งเมื่อนั้นบางแอนก็ได้เดินทางเข้ามาแบบว่าประกาศตามหาพ่อให้น้องนวานคนที่ว่าน้องที่ประกาศตามหาพ่อเป็นคนไทย,ยอะไรเนาะซึ่งประกาศออกมาคือว่าลายมือเ,เนาะแต่กยังบ่เห็นเนาะเพราะว่าข้อมูลทาง น,อน้องผลบ่กสัดเจนแม่ว่าแม่แม่ภายในข้อมูลบอกัจเจนอะไเลยแต่การมอน้ก้เดินทางมาอีกเพื่อนของน้องคนหนึ่งเนะเาะแต่ว่าทีมงานของเฮามาประกาศตามมาซึ่งผู้นิกาพ่อของผลกับเป็นคนไทยคือกันเนาะซื่อของผลน้องเบียรเนาะแต่ว่าตอนนี้ประกาศออกไปกาได้เห็นแหล่งที่เรียบร้อยเนาะก็ดีใจน้ำน,อน้องผละลายๆแต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เป็นเรื่องสะเทือนใจให้หละยัคนยู่อีกอย่างหนึ่งกนเลยเนาะประกาศออกไปแต่เห็นพ่อเนาะ แต่กาว่าทางพ่อเพิ่เนานะในเสียชีวิตเนาะยังไงกัเป็นปข่าวที่ดีแหละก็เป็นข่าวที่บอดีผสมกันเนาะและมีตั้งแต่ว่าทางทีมงานนะกับทีได้ข่าวไปบอกทางน้องเปินหรือว่าทางแม่ใหญ่เปินเนาะว่าพ่อเพิ่เนานะเสียชีวิตแล้วแต่ก็ตามเห็นเนาะเมื่อกี้กับเรื่องราวที่เชียรใจเนาะตอนนี้ก็ได้มาห้องเรียนของผมเลยเนะาะท่านกัเข้าไปหับชมพร้อมกันเลยเนาะเหรือเมื่อนี้นเนานะทางเบาลาวแหละกับบ่อจอนค่ะ มีข่าวดีที่มาบอกคนเนาะมีข่าวดีกับข่าวร้ายอะไรเนาะแม่ก็บอกข่าวดีก่อนเนาะเจ้าชีอันน่ะเอาฟังตัวใรกก่อนนตองเบียฟังข่าวดีเนาะอ่าฟังข่าวดีก็คือแบบเอ่อได้เจอทางครอบครัวพ่อเจ้าแล้วเพราะว่าทางญาทางญาดีกว่าพันกันยังมีชีวิตอยู่ทางญาพันนี่เป็น เออตะอยากลมกับลานเพิินเออจะลมแล้วแล้วก็ข่าวไล่ก็คือแบบพอเจ้าเสียแล้วพอเพิินติดเหล่ากินเหล่าลายเหล่าลายกนกินเหล่าลายนี่เป็นแบบโรคจับใช่ไหมบอกเอ็ดแม่รักษาแบบโบได้แต่โรคเพราะว่าถ้าเพิินกินไปนานๆเลยแบบสุขภาพเพิ่นก็อ่อนเสียแล้วเป็นเหตุแต่เพิ่นเสียชีวิตเนาะพอเพิินกันนานๆทีเสียไปหลายปีแั่แหละเนาะ เอฟซีเพิ่นก็แจ้งมาหลายมือเลยพี่น้องแต่ลงไปมือแรก่นแหลยลงไปมือแรกก็ติดต่อมาเลยก็บอกมาเลยเห็นะหน้าตาเนี่ยก็บบูฮู้ว่าตั้งแม่เพิ่นทีได้ถ่ายรูปไปอยู่บอหรือว่าจะได้ก็บบูฮู้พี่น้องเนาะทางรูปพอของน้องเบียเพิ่นเนี่ยนะเจ้าเคยเห็นอยากเห็นอยู่บ่รูปพอเจ้าเห็นอยู่เนาะ กน่าสงสารน้องคนใดตั้งแต่เกิดมานี่คือแบบไม่ได้เห็นหน้าพ่อบม่ได้เห็นหน้าพ่อจะเถื่อเนาะบม่ได้เห็นหน้าพ่อเนี่ยจะเถื่อเลยพี่น้องเพราะว่าบ่เคยเห็นฮันบ่มีบอลติดต่อจักษิติดต่อใช่ไหมอ่าเนาะตอนตอนเอาม่เนี่ก็คือแม่เอามาเน้องพ่อบอพ่อบ่ได้มาบ่ได้เห็นเลยแม่ก็บอเห็นแม่ก็บ่ได้เห็นหน้าพ่อทีจะกระตือรือร้เป็นแบบได้หรอหล่ะ ท่านจะน้องพี่น้องมันจะเสียใจเนาะพี่น้องเกินมากเลยังมาทันได้เห็นหน้าพ่อเนาะที่แรกๆก็คือมาส่งข่าวดีก็ดีใจน้ำนองผลเนาะไปว่าได้เจอพ่ออะไยแต่ก็มีข่าวร้ายเขามาทับซ้อนกับทางพ่อผลก็ดเียชีวิตเลยเนาะว่าสาเหตุกับไปว่า ที่แรกๆก็คือมาส่งข่าวดีกับดีใจน้ำนองผลเนาะไปว่าจะได้เจอพ่อเลยแต่กามีข่าวร้ายเขามาทับซ้อนกับทพ่องผลกับเสียชีวิตเลยเนาะเพราะว่าสาเหตุกับไมว่ากินเหล่าลายบ่บ่เราแม่นกิเหลลาายเออ็นกินเหล่าได้ือตอนที่ว่าตอนแม่ฉีกหอกสร้างฐานเากบ่แล้วเราแม่เนาะแล้วเราติดเหล่าเออถูกงานเอาลูปนีไหมพี่น้อยเริ่มแบบ ออน้องมันก็เลยบได้เห็นหน้าหน้าพ่อาเลยถ้าถ้าเขาหน้าตามแต่ตอนนั้นก็คือแม่บ่มีบอลติดต่อลูกเออจากสิติดต่อในไซยโอ้โจักปีน้องพ่อเป็นเสียชีวิตไปประมาณเจ็ดแปดปีเพิ่นว่าเออซ c บอกลรืออ่าหนาหนาเพิ่นก็ว่าเราเสียไปกับโดนเติรแล้วน่าซีมีรูปอยู่ผิดว่ารูปของพ่อน้องฮะนี เราเราหนักเก็บรูกไปอยู่เลยเจ๊น้องหล้าพ่อมบ่คุยกตำยาเจ้ายวเขาอยู่เราพ่อมบ่อกเดี๋ยวเราโทรหาอะ nhà สำรานก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวเราโทรหาหน้าคุยกับน้องก่อนพี่น้องเออกขาบอกเขาก็อยากเห็นคือการเออเออลานเขาใหญ่แล้วเขาก็อยากเห็นแมมนอื ฮัลโหลสวัสดีครับส,สวัสดีครับสวัสดีคับเปิดกล้องเลยคุณยาย่นนายสวัสดีเนี่นะเด้อชื่ออะไรกัน่เ เป็นแบบไรเป็นหมุนนะมันบอแจ้งมันมัววะ <c oughs> โอ้ตัวน,นี้กับหมื่นกว่าพื่ <c oughs> อไดรว่าเรื่องโทรศัพทนะ์เนาะพี่นอ้องแบบว่ามันหน้าจอมันแบบบอกเฮาเฮาบบได้มุมมันนี่นะอยู่กัเลยแบบบอบอบอ,บอยากแซดกันได้ <c oughs> เปิดได้ระเบอ้อคุณยายเอาเปิดบอเป็นบอก <c oughs> เด๋วที่ก็บากันเนาะกำบอกอยาห็นลานเนาะคือมันยังหาบ่อนเปิดกล้องอยู่เนาะอสบายดีคุณยายเนี่ยน้องละเออสบายดีสบายดีโนะจับเอา <Okay. S 1> อ่าโอ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นหน่ะยายเป็นอะไรลานนี่คือคือพ่ออยู่บ่านลานเจ้าน่ะคืออยู่อือมพ้อเสียะรเยะเด้อพ่อเสียแล้วเด้อเราพ่อเสียแล้วมาที่แดกพออ่อเล่นเสียไม่ห่อไมากับแม่นเลยแล้วเราเสียไปได้จากปีเหรอยาย มาถึ่มาไม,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 ม่ไม่กับไม่ดู่ากี่มื่อง้อกับเสียนี่แหละตอนตะกี้เราอยู่กรุงเทพบอกจะไปดีดีรึเปล่าจะยู่กรุงเทพู้กับแนเนี้นั่นแหละพอดีกลับมาวัดถก็เลยมาเสียชีวิตที่บ้านตอนตอนแรกๆให้อยู่กับเมียแหละแหละแยกทางกันกแล้วกลับบ้านบอกบ้าโอ้หลายปีจะได้ฉันอ้อ หลายปีแล้มาอยู่บ่พอ้าวข้าวหอกใกาเสียบอกแต่คุณคบอกเออเราก็เลี้ยชีวิตข้จะมาสบายเมียดูแลว่ายันกม่ได้ร้าแม่มืงท่านโอ้เรากลับเมื่ออพออพอมาเจ้านกการเป็นแม่เราก็เกลี้ยชีวิตก็ได้โอ้หนุน่ี่นอคือร้านก็นอยากเห็นหนาพอ่อ Ừ, Mẹ có ừ, như hoặc mi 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 phần vô à, นั่งนั่งอยู่กับล้วนุสาวนุ่งสบายทีแมนอยู่อยู่กับนั่งสะนั่งนาลีนั่นแหละเพินเอาเก็บไว้ในตู้แต่ว่าเพินเอากุญแจไปนน้ำเพินว่าก็เลยแบบเปิดตู้บอกได้นี่ลูกไผ่เจ้าก็ะไดอยู่ในซ้ายคือกันแต่ว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพปุ่นตอนนี้นะเจ้าบอกให้ เจ้าหมอใหญ่ร้านเห็นหนาเลยบ่แน่มันกล้องมันคือบทีตัวตายแหละนุ๊กบ่อได่อยู่อยู่ข้างบนนีเราผมมีคอนเสิรต้เจบ่ผมมีคนเปิดให้เจ้าบ่ยายโอมีคนดูนั่งนี่เดียวนั่งก็ต้องเงินโอ้ลราเปิดกล้องบ่เป็นนี่น้องยโถ่เอาน่าพอได้ว่ากล้องดูหนาลูกบ่ที่นี่นุ๊ คนแถนั้นโมมีบอสอะไล่เฮิร์มโมมีคนกูจะคนแล้วก็เด้อไปร้านร้านที่โอ้ยไฟลอดไฟลอด่เลอาไฟลอดมันมีมันมีกลากล้องอยู่ฮะแน่เจ้าเจ้าติ๊กกลากล้องมันก็เปิดได้เลยเอออ้าวผู้เฒ่าเด้เนาะเห็นอะไรกับพี่ยาร้านนี้เปิดให้ คือคือบอลมน้ำผึ้งนี่น้องละเมายังบม่บอ,อ,บออกเนาะเนี่ยหยิบนี่กำลัเลงเปิดกล้องสวัสดีสวัสดีเดอ้อนี่มาให้โลอ่ะน,น,นี่นี่เดอ้อพี่น้องหน้าตาอันกุญแน ค sociedad, Bref, ını, ุณยายลานเนาะนี่เห็นบ่บ่เห็นบ่เห็นเพื่นกบน้องเห็นอยู่บ่เห็นเห็นเนาะอ่านี่เด๊นี่เด๊พี่น้องเนาะอ่ะไช่แล้วอันเด้ลูกไผ่เอามาให้เบิ่งในลูกไผ่ก็ได้นี่เบิ่งนี่สสวัดี่แบบอ่ะเห็นอยู่เห็นเห็นอยู่คขึงหนึ่งอ่ะ ลมกระเพิ่นน้องละเพราะว่าเราเราเอาเข่าไก่กก่โตเราลายเนาะเอาวยับอีกอันหนึ่งก็ได้แม่ท้าเออ,อเนั่นแหละแม่ท้าได้แล้วบาทน,นี่สบายดียายอีกอันหนึ่งเลยน้องละสบายดียดอืม,อมอคือเจ้าอยู่ไหนลานเจ้าก็ได้ยายเออคือตัวมันเดกลูกสาววันเดียร์ลูกพี่เนี่ย ผูกก no. no be no ันยังมีอยู่เนาะยังมีลายใบอยู่เนาะอามีผูกอยู่ผูกบลลานเนี่ยเค่นน้อยฮึมอือพรูกผูกโตตึงแต่ตอนยังน้อยยังมีอยู่นะโตต้ง่นมา้นอ้นเตมาเอื่อมาเอยู่เอื่นเมียเอื่อนนั่ลไงโดยต้นแม่ไมู้อะไเลพ่อตัวเขอปู่มาเอื่น หน้าตัวเอาเป็นหนังนกมือเมียนนกถูกหน้านกว่ะใส่เป็นข้าวเป็นนกอืมข้าวตัวหนึ่งหลยตอนนี้ญาติอนเนาะเออมีมีสามคนคนคนที่นึ่งนั่น,นมีสออามคน,นของ

จ้าจ้าเออลานใหญ่บ้านไหนเด้อเยอะเออโทรศัพท์เป็นแราไปถึงจะฝุ่นแหละคุกนดนะรศัพท์ั็เลยหาไปเรอติดต่อบันไดเลยติดต่อบันไดดองเอยจากเหตุบัไดบักบียกัยังสีเลนบัตรสปอร์ตอยู่แะสิพยยามอยู่จ้ามาเด้อมาเด้น เออรถใหญ่ข้ารถโต๊ะาพยายามยายเอ้ยยามยาเด้อเด้อน้องเบียไปยามยังสิเรนบัตรสปอร์ตอยู่ก็ไปเห็ดอันนั่นแหละบัตรประชาชนเจ้าห่ะแล้เออตอนนี้อายูทะเลาะกอนนี้ชิบหายวะ้องเบียชิบชีเ้อเนาะเออชิเออเออได้เบียเอออย่าครับใช่รึวะ

เป็นทีูอกประมาูงน่อืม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 เมอืังืมอืมอยมาืมอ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 ืออือัมอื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 อืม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 อ่มอ่มอืมอออือืมออร์ตืลอืมอืมอืพอร์ตก่อนมาแลอืมอืมอองเบีมอืมอืมมออ

หกสิบหกสิบหกเอ็นเออดอยเข้า well, ด <on> mm. yeah. yeah. yeah ินแดนก็สามได้มึงไหนดอกเออเยอะเด้อแป๊บหนึ่งห้าสี <empowered Heh Murray> yeah. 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 ่เพิ่มชาวลำพอนเข้ามาเออ ให้เราวางก็ด้วให้ให้เราวางก็อนสวัสดีก็ยุ่งเือนเฮานี่แล้วสวัสดีเด้อ ไรนอบฮะเอ่ว้าเขาบโปเก่งร้านก็ไดเนาะว้าบเก่งร้านจะตำะคิดแม่บอเคยเห็นกบ่าเด้อคุณยายเดีค่ะคุยายเออสวัสีครับสวัีครับกันเเอโอเคนะพี่น้องอ่าลมกันกัสิแบบหมัวชัวเด้อพี่น้อง ราะว่าแบบมันจะมีแสงบนเนี่ยพี่น้องเลยก็บผเป็นยังตดอกเนาะก็แบบดีใจน้องเพิ่นกจลยังอ้ยขอบอกขอบใจเหมือนมูสุขญากับเอ้ยโดยโดยไม่เห็นหาให้กับพ่าหน้่ยญาอยู่เนาะทำเนาะเดี๋ยวญาเจ้าเป็นเพื่อนกับเจ้าให้ให้เพื่อนส่งรูปพอเจ้ามาให้เบิ่งเด้เออมีอยู่เพราะว่าเรามีรูปอยู่ได้พี่น้องเราถ่ายไว้เนาะ ก่อนเราชิเชียร์อะไพี่น้องเลยยังเชียร์เลนบัตรสปอร์ตแล้วบัตรสปอร์ตเลยสิพาลงไปพยายามอยู่โผมเป็นยังเนาะก็ได้พบได้เจอกันเลยก็ขอบคุณลูกเออทำให้เจ้าโชคดีเด้อร์ถึกเหล็กได้ถึกเหล็กอะไรแล้วบอกอุ้มซี่คบผมเนาะผมจะบอกเป็นมักหลินนไวยเนาะไ้โชคดีได้ บันี้ึิมาถามความรู้สึกนอ้องเบียก่อนพี่น้องเลยเป็นยังไงน้องล่ะได้อ่านเจอไดีใจบ้านนะตัดกบวัวบ่มเป็นอะไรบริเจอตัวกระน้องดีใจเนาะนะนนะดีใจแน่เนาะเสียใจพ่อเสียใจในนแล้วพ่อพ่อเห็นเนาะพ่อเชียร์ลูกพ่จัก เอกะอ่าก็แม่ยังดีเนาะที่ได้ฮู้ข่าวแม่ว่าถ้าเพิ่นเสียก็ได้ฮู้เพิ่นบ่เสียก็ได้ฮู้อะใด๋เบ่งกัก็ได้ก็ยังดีอยู่เนาะยังได้ก็ยังดีอยู่เห็นแม่าพวกอาวก็ยังเห็นอยู่มันก็สิได้เฮ็ดบัตรประชาชนง่ายน่เนาะนี่คือใบแจ้งคจงเกิดก็อันน่ะเก็บมนดีๆเด้อเออเก็บมนอยู่ในตู้จน้อยแม่เพิ่นมาเอาแม่เพิ่นมาเอาแล้วก็เออมาเอาอม ทำบัตรประชาชนเนาะก็ไม่แต่ทาง nhà พอด้วยเนาะคุณย่าเพิ่นและเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องวลเอกสารให้ต่างๆแม่นเพิ่นมีมียังครบเรียบร้อยเพิ่นก็สิบ่บ่านญาบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะอังได้ก็ดีใจนําได้หลายเด้อน้ออกมาเด้วยโดยได้เจอทางครอบครัวพอนแล้วยจะได้น้อพี่น้องพอพอด้วยสิบปีก่อนเนาะเอาชิพนี่เท่ากับ ทีมงานกับซีคอโตและน้องพี่น้องเนาะไม่ได้ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีว่าชุมคนเดิมติดตามและให้ข่าวเนาะมาตลอดเลยพี่น้องเลยถ้าบ่มี่เอฟซีก็คือแบบชุมเฮานี่อ่าเสร็จงานกับคือสีแบบบ่สำเร็จพี่น้องเลยเนาะ่นี่นๆได้พี่น้องเลยว่าอยู่ทางเมืองไทยนี่เพิ่นก็เวลาเขาบอกสื่อไปเพิ่นเป็นพิเศษอเพื่อนก็หอเลยนะพี่น้องเลยบ่เกินมื่สองมือเนาะง่าเองเนาะ เอาสําหรับคลิปน <de. S 2> ี <Y> ้ให้กับป้าเด้อเดอแม่เด้อเออสวัสดีสวัสดีเด้อสวัสดีเด้อลูกเอ้ย